แล้วก็นานๆหลาย ๆ วันนะครับ ถ้าเกิดกล่องมันขึ้นสถานะ P48 นะครับพอมาดูที่ตัวกล่องเด้อ นี่ฮะอันนี้มันขึ้น PL PL หมายถึงว่าแสงแดดมันไม่เพียงพอ จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ใช่ครับ เราจะเปิดเอาเบรกเกอร์ลงก็ได้ หรือว่าเราจะขึ้นทิ้งไว้ก็ได้ ถ้าเกิดเราขึ้นทิ้งไว้ตอนเช้ามันจะทำงานเอง
ครับ
เข้าใจเนาะตอนเช้าทำงานเองปุ๊บเหมือนว่าผ่านไปกี่วันมันก็จะทำงานเช้ามาทำงานกลางคืนหยุดเช้ามาทำงานกลางคืนหยุด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราปิดเบรกเกอร์ลงปุ๊บ มันจะไม่ทำงานมันจะหยุดเลย
ครับ
ใช่ครับเช้ามาก็ไม่ทำงานเพราะต้องมาเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดกล่องขึ้น P48 แสดงว่าต้องเติมน้ำนะครับ บางครั้งเนี่ยเราปล่อยมันไปหลาย ๆ เดือนแล้วน้ำมันออกจากท่อหมด
ครับ
เขาต้องมาเติมน้ำก่อนจะเริ่มขึ้นเครื่องขึ้น
ครับ
นะครับผมโอเคเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็ในอันนี้เป็นsurge protection สำหรับกันฟ้าด้วยพ่อเด้อ
ครับ
อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับสำหรับยกขึ้นใช้งานกล่องหรือว่าตัวปั๊มเด้อ
ครับ ครับ
แค่นี้พอครับ เราใช้งานปุ๊บยกแค่ตัวเบรกเกอร์ขึ้นปั๊มทำงานได้เลย ไม่มีอย่างอื่นเลย
ปิดเลยบัดนี้ปิด
ปิด ก็กดลง
ครับครับครับ
ใช่ครับ เราเปิดก็ดันขึ้นเดี๋ยวไฟมันขึ้นเอง
ครับ ครับ
ครับเนี่ยไฟขึ้น เราปิดแล้วก็ปิดลงได้เลย แค่นี้พอครับใช่
ครับ
ช่างกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
แต่ว่าเฮาเนี่ยต้องเปิดไว้เลยมันบ่
อันไหนครับแม่
ต้องเปิดไว้เลย
ถ้าเกิดแม่ยังไม่ได้ใช้งานไม่ต้องเปิดก็ได้
มันต้องเปิด
ใช่ครับ เดี๋ยวน้ำมันจะถ้าเกิดแม่เปิดทิ้งไว้น้ำมันก็จะไหลทิ้งนะครับใช่ครับถ้าเกิดแม่ใช้งานแม่ถึงมาเปิดก็ได้ หรือวันไหนที่แม่สูบลงสระอย่างนี้สูบลงข้าวเนาะแม่ต้องการสูบอย่างเช่นว่าวันทั้งวันไปเลยก็คือว่าตอนเช้าก็สูบไปเลยมันทำงานเองตลอดเราไม่ต้องมาดูแลก็ปล่อยทั้งวันเลยครับเปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้เลย มันก็จะสูบเช้ามามันสูบลงปุ๊บมันขึ้น
ก็ช่างเบลนะครับมาตรวจงานนะครับ จากทางร้านชุมแพโซล่าเซลล์ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งอยู่ที่ บ้านศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ
แล้วก็ตัวปั๊มเขาก็ช่างก็ออกขาดล็อกอะไรให้หมดแล้วนะครับใช่เกี่ยวกับโครงเลยแต่ว่าตัวนี้ของพ่อมันไม่ได้ระดับเด้อ
ก็เป็นชุด ไดโวนะครับ แรงครึ่งแผง 340 วัตต์นะครับ
ตรงนี้ที่พ่อเทไว้เห็นไหม
ดันเข้าเรียกสวนไร่นานะครับ
มัน ไม่ได้เพราะว่าระดับมันไม่ได้แผงมันกว้าง
ถ้าท่านใดสนใจ มีบ่ออยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดเรามาทำ
อยากจะดัน
จ้อมๆเนี่ย
น้ำแรงๆนะครับ
จะหักลงข้าง
เข้าไปเลี้ยงนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับก็
ใช่ อันนี้ผมก็เลยเอาก็คือก็เชื่อมติดกับตัว
ติดต่อทางร้านเรานะครับ
ด้านหน้าก่อน ส่วนด้านหลังพ่อก็เอาอะไรมาเทก็ได้ช่างเขาทำอันนี้ให้ ใช่ครับแล้วก็เท
094-3015318 จากร้านชุมแพโซลาร์เซลล์ให้บริการ
ข้างๆนี้แล้วก็ทำเหล็กข้างหลังแล้วเชื่อมติดเลยก็ได้
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ
ใช่เอาโซล่าติดเลยก็ได้ แต่ส่วนมากไม่เป็นไรแต่ครับแผงมัน
อันนี้340 วัตต์ครับ ต่อแผง เอาละได้แล้ว ขณะนี้ก็เวลา4 โมงเนาะ4 โมงกว่าเนาะ4 โมงกว่าน้ำมันยังแห้ง